สวัสดีครับวันนี้อยู่กับครูเปรมนะครับวันนี้ครูเปรมจะมาสอนวิธีการหาหอรมนะครับโดยวิธีการแยกตัวประกอบครับว่าทำกันยังไงโอเคไหมครับอ่ะขั้นตอนที่หนึ่งครับ ให้เด็กๆเนี่ย step ที่หนึ่งครับ เด็กๆจะต้องแยกตัวประกอบเป็นก่อนอ่ะให้เราทำการแยกตัวประกอบครับ step ที่สองครับให้เด็กๆเขียนในรูปการกระจายโอเคไหมอ่ะเขียน ในรูป รูปผลคูณแล้วกันนะครับในรูปผลคูณ แล้วหาตัวซ้ำ โอเคไหมครับเพียงแค่สองขั้นตอนเด็กๆก็สามารถทำได้แล้วหนึ่งให้แยกตัวประกอบสองครับให้เขียนในรูปผลคูณแล้วก็หาตัวที่ซ้ำคุณจะลองยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะครับให้นักเรียนดูนะครับข้อที่หนึ่งอ่ะลองหา หอรมครับ ของ สี่สิบแปด และ หกสิบสี่ครับ อ่ะถ้าเราต้องการหาหอรมของ สี่สิบแปด และ หกสิบสี่ แต่เราจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบเราจะทำยังไงขั้นตอนที่หนึ่งครับให้เด็กๆแยกตัวประกอบของทั้ง สี่สิบแปด แล้วก็ หกสิบสี่ ครับอ่ะครูจะเริ่มแล้วนะครับ อ่ะช้าๆสี่สิบแปดครับเกิดจากอะไรคูณกัน สี่สิบแปด เกิดจาก แปด หก สี่สิบแปด แต่สองตัวนี้ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะครับการเขียนในรูปของการแยกตัวประกอบก็คือในรูปของผลคูณของจำนวนเฉพาะทั้งสองตัวนี้ไม่ใช่ครับต้องแยกต่อครับอ่ะสี่ สอง แปด สองเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเทคนิคก็คือให้วงไว้ครับอ่าลากมันจะได้ไปต่อไม่ได้ สี่ครับเกิดจากสองคูณสอง หกครับเกิดจากสองคูณสามอุ้ยทั้งสองทั้งสามเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเพียงเท่านี้ฮะครูเปรมแยกตัวประกอบของ สี่สิบแปด เสร็จแล้วจากนั้นครับมาแยกตัวประกอบของ หกสิบสี่ ต่อ หกสิบสี่ ครับเกิดจาก แปด แปด หกสิบสี่ โอเคไหมครับ แปดครับเกิดจากสอง สี่ แปดครับแปดตัวนี้ก็เกิดจากสอง สี่ แปดครับวงเลขสองไว้ครับสองเป็นจำนวนเฉพาะแล้วสี่แยกออกเป็นสองกับสองครับ อ่าขั้นตอนที่หนึ่งครูเปรมทำเสร็จแล้วครับให้แยกตัวประกอบแยกเสร็จแล้วขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนถัดไปคือเอามาเขียนในรูปการกระจายครูเปรมก็จะเขียนตรงนี้อ่ะสี่สิบแปด จะเกิดจากอะไรบ้างสองคูณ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 สามเขียนเลยฮะสองคูณกันสี่ตัว แล้วก็คูณสาม หนึ่งตัว ต่อไปครับหกสิบสี่แยกตัวประกอบได้เป็นอะไรครับสองคูณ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 สองมีหกตัวครับหกสิบสี่ สองคูณกันหกตัว พอเขียนกระจายในรูปผลคูณแบบนี้เสร็จแล้ว ง่ายมากหาตัวซ้ำครับเด็กๆ ตัวซ้ำในที่นี้คือตรงนี้ฮะนี่ซ้ำเห็นไหมครับ สองซ้ำสองซ้ำสองตัวนี้ก็ซ้ำสามไม่มีตัวซ้ำก็ไม่ต้องหา จากนั้นครับเราก็จะได้คำตอบแล้วครับว่าหอรมของข้อนี้จะเกิดจากหยิบมาวางครับ ตัวซ้ำดึงออกหนึ่ง นี่ฮะซ้ำกันวางได้สองตัวนี้สองตัวนี้ก็ซ้ำครับ วาง ตัวนี้ก็ซ้ำวาง ตัวนี้ก็ซ้ำวาง แล้วจับมันคูณกันครับ เพียงเท่านี้ครับข้อนี้สองคูณสองเป็นสี่ สี่ สอง แปด แปด สอง สิบหกครับ ดังนั้นข้อนี้จะตอบหอรมเท่ากับสิบหกครับ อันนี้เป็นหนึ่งในวิธีการหาหอรมครับ มีการหาหอรมได้หลายแบบนะครับ อันนี้เป็นเพียงหนึ่งวิธีนะครับที่ทางหลักสูตรนะครับ แกนกลางการศึกษาเราสอน โอเคไหมครับ ลองเอาไปฝึกดูนะครับ วิธีนี้ไม่ได้ยากเกินนะครับ มีสอง step เท่านั้นเองสำหรับวันนี้ครับครูเปรมลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย